เคยกินไหมน้ำเคยได้ยินไหมเขาบอกน้ำประปาทานได้
อย่าอย่าไปเชื่อป๊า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 ใส่เกลือ
อ้าว
ไม่มี
ใส่น้ำเข้าไป
ไม่มี
ไม่ม
อย่าเพิ่งอีย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอ่ะนี่เอาหลอดคนละอันอ่ะ
ระวังนะ
อันนี้อันนี้คือน้ำกรอง
ระวังนะระวังไว้นะ
อ่ะ น้ำกรอง
ระวังน้ำเกลือไว้นะ
ระวังน้ำเกลือไว้ลูก
ไม่มี
ระวังน้ำเกลือไว้นะ
ไม่มีอันนี้คือการทดสอบการทานน้ำประปา
เดเดเคยเดเคยโดนมาก่อน
เป็นไงรสชาติจะเป็นไงอันนี้น้ำกรองรสชาติ
ใช่ไหม
เนี่ยป๊าป๊าเคยหลอกเดมาแล้ว
เป็นไง ฮะรสชาติเป็นไงนี่
เดเดโดนน้ำเกลือ
จืดใช่ไหมมันไหมมันมันไหมมันมัน
จืด
แต่เลย
ไม่มี อันนี้น้ำประปา
เดไม่
อ่ะ
โดนแน่ๆโดน
เอาหลอดดิป้าหลอดอ่า
อ่ะ
แน่ๆต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วย
อันนี้นะอันนี้ อ่ะไม่มีเนี่ยไหมไม่มี
อย่าเพิ่งต้องให้ อื
เออมีไหมร้านรสชาติรสชาติเป็นไงลูก
ม
อันนี้อันนี้น้ำดื่มใช่ไหมอันนี้น้ำน้ำน้ำกรองอ่ะ
ก็น้ำเปล่านะอ่ะลองชิมดู
เออลองกินดู
พี่ข้าวหอมเก็บอาการพี่ข้าวหอมเก็บอาการ
ข้าวหอมหนูนี่แบบว่ากินอะไรอร่อยทุกอย่าง
ธรรมดาสุดๆเห็นแล้ว
กินอะไรอร่อยทุกอย่าง
ธรรมดาจนขมเค็มมาก เดี๋ยวรู้แล้ว
อืม
เมื่อก่อนต้องมีโค้ก
นี่ปาร์ตี้ของเด็กๆค่ะพี่ประวานกับน้องฉลาม
โค้กสองขวดโค้กซีโร่กับโค้กธรรมดาต่างกันยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจได
ออกมาเลยออกไปเลยออกไปจากชีวิตเลย
เริ่มมันลูก
เป็นไงล่ะรู้สึก
โอเค
น้ำประปากินได้ไหม
ได้เนาะ
เป็น